สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องคันเร่งไฟฟ้า TunebyAot นะคะว่าติดกับไม่ติดแตกต่างกันยังไง ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับรถที่ไม่ได้ติดตั้งคันเร่งไฟฟ้านะคะ ก็จะมีอาการอืดๆหน่วงๆขับไม่สนุกค่ะ ส่วนรถที่ติดตั้งคันเร่งไฟฟ้า TunebyAot นะคะ ก็จะมี feeling ที่สนุกขึ้นไปอีกค่ะ เพราะว่าคันเร่งไฟฟ้า TunebyAot อะออกแบบมาทั้งหมด 9 โหมดนะคะ มีโหมดความแรง โหมดเปิดปิดหอบ โหมดเปิดปิดควันค่ะ และที่สำคัญมีปลั๊กตรงรุ่นนะคะ ถ้ารถลูกค้าที่ควันเยอะๆนะคะ แล้วขับรถไปเจอด่านตรวจอย่างเงี้ยยังไงก็รอดแน่นอนค่ะ ฝากคันเร่งไฟฟ้าของ TunebyAot ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ สั่งซื้อได้ที่เพจ TunebyAot ค่ะ หรือว่า Facebook TunebyAot Store นะคะ ขอบคุณค่ะ